พ้นไป จะเอาขอบขาลงตัวนี้มาทำการ trig อะไร trig ให้เกิดการ reset reset อะไรก็คือ reset Y หลอดไฟทั้ง3ดวงนี้ กลับเข้าที่เดิม แล้วก็คือใช้ตัวของการ fault นะครับ save write to PLC โอเคไหมครับมีคำถามไหม มีคำถามไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีก็ลองไปเขียนดู
อาจารย์ครับขอดูขาขึ้นอีกรอบหนึ่งได้ไหมครับ
ดูเลยนะ
ขาขึ้นอีกรอบหนึ่งครับ
ดูขาขึ้นอีกรอบหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็มาดูขาลงก่อนขาลงก็คือ หลอดไฟตัวนี้จะติด เมื่อ วัตถุยังไม่ผ่านสวิตช์หลอดไฟติดค้าง หลอดไฟจะติดค้างอยู่ โอเค ถ้าเป็นขอบขาขึ้น ขอบขาขึ้นก็คือตัว P นะครับลูกศรจะเปลี่ยนจาก ลูกศรลงเป็นลูกศรขึ้น Save Write to PLC พูดง่ายๆขอบขาขึ้นก็คือ contact ทั่วไปนั่นแหละ ทำงานหลักการเดียวกันเลย นะครับทำงานที่ขอบขาขึ้นที่ หยุด นะขอบขาขึ้นก็คือ contact ปกตินั่นแหละตัวเดียวกันเลย นะหลอดไฟดับ เมื่อเซ็นเซอร์ตัวนี้ทำงาน ครับ โอเคไหมครับ
เข้าใจแล้วครับ ขอบคุณครับ
ไปต่อนะครับ ผมขอเพิ่มข้อ5ให้ไปทำต่อเพราะว่านี่ผมทำมาหมดแล้วข้อ5นะครับ ป้อนวัตถุต่อเนื่อง ให้แขนกลป้อนวัตถุต่อเนื่อง ผมจะเขียนไงดีเขียนในบทแล้วกัน วัตถุ ต่อเนื่อง ได้ อัตโน มัติ ข้อ 6 หยุด ป้อน เมื่อ วัตถุครบ อะไรเนี่ยครบ10ชิ้น แล้วก็ไปทำต่อดู นะครับ D4 โอเคนะครับ วันนี้เอาแค่2หัวข้อก็แล้วกัน D3 กับ D4 อันนี้ผม ทำให้ดูคร่าวๆ นะครับก็ไปลองเพิ่มตัว ladder ดูนะครับ ให้มันสามารถป้อนวัตถุได้อย่างต่อเนื่องได้ ก็คือใช้หลักการเดียวกับเมื่อ ไฟจราจรแหละนะครับ เอาอะไรมา trig นะครับ trig ตำแหน่งเนี้ย trig ขนานกับ exit ไปเลย มันก็จะป้อนได้อย่างต่อเนื่อง นะต่อเนื่องยังไม่พอนะมีตัวเคาน์เตอร์ นะเมื่อวัตถุ นะเมื่อมีการป้อนชิ้นงานครบ10ชิ้นนะก็ให้ทำการหยุดป้อนทันทีเมื่อครบ10ชิ้น โอเคนะครับ ไปลองทำต่อ ทำต่อได้เสร็จก็บันทึกนะบันทึกลงในตัวของ หัวข้อ D4 ได้เลย นะครับ D4 ก็คือนี้นะบันทึกลงในตัว ladder ตรงนี้ได้เลย โอเคไหมครับ วันนี้เอาแค่2หัวข้อ เดี๋ยวคราวหน้าเราก็มาต่อ D5 D6 มีคำถามไหม ไม่ครับ คราวหน้ามันวันที่เท่าไหร่เนี่ย คราวหน้าวันที่3สิงหาคม ผมขอเขียนหน่อย นะครับ ก็ตามนี้นะครับผม อันนี้ผมทำให้มันป้อนอย่างต่อเนื่องได้ละ นะครับ ไฟก็ติดค้างแล้วก็ดับเมื่อวัตถุเคลื่อนที่ตัดผ่าน สิ่งที่เหลือคุณก็ไปทำการเพิ่ม เงื่อนไขก็คือจะหยุดทันทีเมื่อวัตถุครบ10ชิ้น จะหยุดป้อนทันทีเมื่อวัตถุครบ10ชิ้นนะครับ อันนี้ผมทำให้มันแบบป้อนต่อเนื่องได้ละ ผมไม่ได้กดสวิตช์ X10 เลย โอเค มีคำถามไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีก็เอาไปทำต่อได้เลยนะครับ
ไม่มีครับ
แล้วก็บันทึกลงในตัวแบบฝึกครับ ถ้างั้นวันนี้ก็ส่งหัวข้อ พอแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ